ยิงปืนมันยิงปืนมัน
เยเกอร์ยิงไป
โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่มันยังไม่ตายไอ้ข้างหลังพี่อะ เควีหนึ่ง
ไหน
เควีหนึ่งซี
เออนี่ไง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 
อ๋อแล้วเหรอไอ้กำลังไป
ตามตัวอยู่ไปหนึ่ง
เกมไปหนึ่งอดไว้เกมไปหนึ่งอดไว้
ไม่เจอ
ครับตอนแรกก็งงอยู่ที่ทำไม
ทิ้งมันไว้ทิ้งได้ไหมทิ้งได้ไหม
โอ้ทิ้งไปแล้วหมดแล้ว
ครับแช็คกำลังไปช่วย
ชิบหายแล้วจ้องหน้ากันละ
ต่อกวนมัน
ปืนพังเหรอ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงปืนทิ้งยิงปืนทิ้งไปเลย
ยิงไม่แตกยิงไม่แตกยิงไม่แตกตายชิบหายเลย
ปืนแตกปืนแตกปะวะเออไม่ใช่มันไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
หนังยิงไม่เข้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โทษทีว่ะโทษทีว่ะกูยิงเข้าว่ะเพื่อน
หมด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 
ก็ว่าแล้วทำไมมันตายเหมือนไม่ตายวะ
เออผมก็เห็นว่าทำไมมันยังขึ้นแบบเป็นสีขาวว่า
เออ
ไอ R3 เรา R3 เราค่อนข้างโอเคเลยนะลุเก่งมากครับ
ใช่ครับผม
ไอเล่นรถถังนะ
โอเคครับผมเยเกอร์ต้องเปลี่ยนรถถังเพราะว่าเราเครื่องบินขึ้นไปคนหนึ่ง
ผมว่า R3 ซะ R3 แน่เลยวะ
ซูดแค่นี้ไอรู้จักอยู่นะ
ตรงนี้ฮะตรงนี้ ตรงนี้ฮะหนึ่งคัน
เฮ้ยนายนั่นขวาขวาขวานายตรงนั้นขวาหลังหลังหลังเราหลังเราหลังเรา6 นาฬิกา6 นาฬิกา6 นาฬิกา โอเค
ไม่ทันหรอก
R3 R3
bomber มันบินวนกลับไปนะ
พี่ห่างๆมาห่างๆ
อันนั้น
เออตรงผมตกมันมีอยู่3 คันนะ
โอเค
อือฮึ
นี่ตัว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 นี้ตัว
โอ้ยหันช้า
ไม่คันนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ตัวหนึ่งครับผม
โอเคแท็กเฮ้ยแท็กไปแท็กไป
ชี้
Panzer Four ที่ยิงไออะ Panzer Four
โอ้ยติดอะไรวะ
อีก3คันอยู่
มีอะไร
เอาพวกเราตายห่างแล้วเหรอ
ยังมี Panzer Four คันหนึ่งนะ ที่ซูบาร์ไว้อะ Panzer Four
ครับผมครับตรงนั้นแหละ
ไฟ
อะไรอะไร
ไฟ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 
คุณน็อต ตามมา
อ๋อไม่ได้ยินเหรอเนี่ย
ไม่ได้ยิน
ไฟไฟตรงที่ผม mark ล่าสุดอะ
ผมว่าพอทีแล้วต้องกลับไปช่วยเพื่อนเลย
เฮ้ย เจอแมนไปไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนะ ผมยิงใส่หัวทำไมมันเด้งวะ
คันไหน
เดี๋ยว
ยิงไฟเข้าหัวแต่กระสุนมันเด้ง
เฮียกระสุนหมด
นี่
อยู่ตรง R3 อยู่ตรง R3 คันหนึ่ง
ล่วงไปทีเถอะมึงอะล่วงไปสักทีเถอะ
ไม่ยอมลูกสักทีเว้ยเหี้ย2 AV 2 AV 2 4เนี่ยไม่รู้สักที
มันถึกจะตายไอ้เครื่องยนต์มันดับเครื่องเครื่องยนต์มันดับเครื่อง
ป้อมมันเยอะป้อมมันเยอะโอ้ยเชื่อแมนเชื่อแมนระวัง
คอมมานเดอร์
พี่ จะบอกไงดีวะ mark ไม่ได้ด้วย
ตรง R3 มีเชอร์ชิลชูซูด้านหลังเลย
ไฟไฟไฟ
ไฟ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 
วอลซิโร่วอลซิโร่
ไหนวะ
เห็นป่ะไฟ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กูตา
ตรงนั้นตรงนี้ mark ซ้ายมือนั่นแหละ
ตาปัวอยู่เป็น
เล็งดี
หลังบ้านนะพี่ระวังนะ
เห็นไหมพี่
I can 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 ไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้เปล่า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 
เล็งไว้สุดเล็งไว้
ไม่ใช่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 
อ๋อนี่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 
กูเริ่ม
โอเคเรียบร้อย
โอเคครับผม
2 4ลำเดียวฮะ2 4ลำเดียว
264ใช่ไหมโอเค
264ลำเดียว
งั้นผมจะรีบเข้ายึดก่อนเลยอ๋อ264ล่วงแล้วล่วงแล้ว264ล่วง
โอเคคณะ
เขากดเจ็ดทิ้งอ่ะ
กด J ทิ้ง
ก็รู้อยู่แล้ว
โอ้ยเฮียเอา
อ๋ออ๋ออันนี้แค่ส่วนตัวใช่ไหมไอ้ใหญ่ก็
จะบอกว่าไอตอนนั้นคุณน็อตแบบยังโหลดกระสุน
โอเคโอเค
คุณเยเกอร์เจอกับอะไรอ่ะ
โอเค
เจอแล้วเจอแล้วตัวนึง
no
ปืนกลลูดมันปืนกลลูดเอ้ย
ง่ายเชียว
เดี๋ยวรอบนี้ไอเป็นเครื่องบินนะไอจะรอบเดิม
เฮ้ยหรือไปว่าเพลงประกอบนี่วะ
เกิดไหนเกิดไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนูไปนู่นนู่น
รถฝั่งกลางมันควรอยู่ด้านหน้าดิ
อ๋อคุณแคท
เดินไป มันควรอยู่ด้านหน้าดิเฮ้ย
29 2คน
พยายามพิฆาตไปพยายามพิฆาตบุกหน้าอย่างนั้นเหรอเจ้า
เฮ้ยมีคนเมาหนึ่ง EA โว้ย
เดี๋ยวทียิงไม่ตายแล้วเว้ย
โอเคตาย
หมดแต่ไฮตุ้ม
ตุ้ม
ตุ้มตุ้ม
ตูม
ตุ้ม
ไม่ตายหรอ
ตูม
ตุ้ม
โอ้
ตรงนี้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 
มึงลดราคาแล้วมึงซื้อมาใช่ไหมนั่นน่ะ
ซื้อ
ขอเวลา
ถึงที่หลัง
เอ้ปิง
หลังภูเขา
ตอนมีจังหวะยิง
เอ้าไอ้เหี้ยเอาปะเอาบีเอลไอ้เหี้ยพุ่งไปชนศพเฉย
นั่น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 
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเค
ที่กูตายก่อนยิงเลย
แลกหนึ่งไป
ไม่ตาย
พี่อ้า
สอง
ครับกูหันไปเอฟด้วย
ไว้ใครตายวะ
ไอ้เราเพื่อนไหน
ถ้าตายแบบตายแบบชนศพตาย
ตายแบบตายแบบประโยชน์ใช่ไหม
เหี้ยหมายถึงกูอะ
ไม่มีประโยชน์
แก้มแก้ม
ไอ้เหี้ยคือยิงจบแล้วนะเลือดหัวขึ้นอยู่ดีปุ๊บกลับมาที่เดิม
ไปแล้วไปแล้ว
เนิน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 
เกือบกำหมัดแล้วไอ้เหี้ยยิงตกยิงได้เชือดหัวแล้วอยู่ดีดึกเข้ามาที่เดิมชนตุ้มเอาไอ้เหี้ย กลายกูขยะเลย โคตรดี ว่าเดิมว่า
เพียง50แล้ว อยู่นะมันจบเกมแล้วอยู่แน่
ไม่ นี่ผมยิงออโต้เมติกนะ
เนี่ยคุณทันเนี่ยสร้างรอยแผลให้กับวีโก้ไปเยอะ
ไอ้จะยิงกูอย่างนั้นเหรอ
โอ้
เยี่ยมกูละ จะยิงกูอย่างนั้นเหรอเยี่ยมกูละ
กำลัง
ของแกที่สะสมมาเมื่อย
ไม่เป็นไรครับปรับใดที่ไม่ใช่คุณคิวผมก็โอเคครับ
โอ้ย
แกได้
ก็ลงหลุมอยู่เนี่ยให้หลบมิสไซล์
โอ้ยเพียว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 
เดี๋ยว
ไอ้ตรงนี้มันไอโก้นี่หว่า
โก้โก้จะเล่นก็เกือบซัดจรวดเรดาร์แล้ว
จบ
ไอแดดร่วง
อันลาครับ
เฉิดฉายแล้วโก้
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นฮอเครื่องศัตรูแล้ว
โอ้โห
ฝากก่อนเดี๋ยวไปขอไป
ในรถ
ขอไปยิงไอ้ S24 ทิ้งก่อน
เกมมาก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่เห็นละ
ตรงนี้หนึ่ง
ตรงนี้เลยเครื่องบินอยู่ตรงฮอเลย
หนึ่ง
สวย ตรงไหนมาด้วย
เอาหายเหี้ย
คุณซุดขวามือที่80 ปี
เอาหาย what the fuck
อุ้ยมาผมนี่ไง
สอง
โอ้โหกำลังจะยิงเลย
เจอแล้ว
ข้างหลังอีกที72
เอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่งอยู่นั่นน่ะ
เอาขึ้น
หายไปเฉย
กำลังไป
ไอ้นี่บิ๊กซันมันอ่ะ
ผมโดนแล้วนะ
ผมเดี๋ยวผม
สาม
บิ๊กซันด้วยเกือบแล้ว
เดี๋ยวในฮอแล้วเนาะ
นู่นมันยืนนู่นละ
อุ้ย
ก็มีใครว่าที่เปิดควันเนี่ยมีใคร
ศัตรู
เราไม่ได้เปิดโอเค
ผม
ไปกำลังไป
ไม่รอด
นี่หลบได้
อะไรมึงล่ะ
ไม่ยิงได้
มีส่วนละ
เดี๋ยวอะไรอีกหนึ่งวะ
ไหนกันนะฮอหรือรถถังหรืออะไรวะ
เครื่องบิน
เครื่องบินมีกี่เบ็ด
NFP
อ๋อตามอยู่นะวิลาตามอยู่
มองไม่เห็นอ่ะ
ไม่โดนนี่ให้โดน
เห็นละ
เฮ้ยเรดาร์มึงล็อกเฮียอะไรเนี่ย ปล่อยจรวดทิ้งก่อนไม่จรวดลูกนี้ต้องปล่อยทิ้งไงมันเป็นไอ้โง่ๆต้องจรวดปีก
จรวดระยะไกล
เตรียมเลย
ล็อกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยปิ้ว
สองลูก
เรียบร้อย
ได้ รอบนี้เสียดายผมไม่รอด
คือเอาจริงๆไม่ต้องมี AA ก็ได้มั้ง
ตัวผมไหวเลย ไอ้น้องเวน
เผาแม่งเผามัน
โตกับพี่คนโต
ไม่จบอีก
อะไรกันวะ
ยังไม่จบอีกฮะ
งงงิงอยู่นะ
กันนุ่งกันยิงกันจุ้งกันจิ้งกันยังยิง
โอ้ย เรียกประกันมาคุยดิ
มีฮอมีฮอ
มีแหละมีแหละ
ระวังฮอ
ฮะ
รถถังมีประกันด้วยเหรอวะ
มีนะครับบอกไว้ก่อน
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นไอ้นี่ก่อน
อาจกูเปลี่ยนแปลงร่างแป๊บ ไหนอยู่ไหน
แปลงร่างเป็นเอนะ
อยู่ไหนอยู่ที่ไหน
เอบามมี
ใช่ป่ะ แล้วฮอของมันมาไม่กี่ตัว
พยายามไปออกขวาแล้วใกล้ออกป่าแล้ว
จุดหน้าตรงนี้นะพี่
ออกป่าชั้นแรกแล้วคุณแคท
โอเคดูอยู่
มีเข้ามา บน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไม่เห็น
มีขั้นหนึ่งอยู่ที่ป่าเอเก่าป่าเอเก่าเรา
เหลือกำลังไปถึงป่าชั้นอีกชั้นหนึ่งอะที่ออกไปก็โล่งเลยอะ เอาเอมันวิ่งกลับอะวิ่งเข้าเอไปแล้ว
โอ้ย
รอแร่อยู่แถว
ไม่ได้
โอเควิ่งไปทางป่าที่ออกไปทางโล่งได้ละ
โจไม่ต้องยิงไปไฟรอ head on มีตัว head on มา
ไม่เห็นนะ ทางไหนวะ
ผมมองไม่เห็นแล้วนะคุณแคท
เหี้ยไฟใช่ไหม ไม่
ถ้าให้บอกเป็นพิกัดมันอยู่ประมาณ B ระหว่างเส้น4เส้น5ครับผม อยู่มุมบนเลย
ผมเจอแล้วตรงนี้
โอ้ยอยู่มุม
อ๋อนี่คุณแก๊สไป
โอ้
ฟันทอมตัวหลักตัวหนักตายไปแล้ว
พี่สุดผมโดนยิงจากด้านข้างว่ะ
มิกไม่มีอะไรนะ
ไหนวะ
ด้านหลังเรา ขวามือของตัวผมอ่ะ ป่าฝั่งเรา
ยังไงข้างหน้าจอดยิงเลย
ข้างหลังมาแล้ว
โอเค
โอเคเลยแค่ตาย
อีกตัวหนึ่งที่
เรือทางพุทธจับ เรือแค่ตายแล้ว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 เดี๋ยวทางสุดก้า
กับเครื่องบินคันลำหนึ่ง
กับมิกไม่มีอะไรนะ ระวังมิกมันกลับไปโหลดของนะ
น่าจะจุดเกิดมันอะทางกุดอะ
ยิงล้อไว้อย่าให้มันลิงเอได้แค่นั้นแหละ
ดัก
ดักแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่เคลื่อนแล้ว
คุณซุดระวังนะ
มีสปอร์ตเพื่อน
มีสปอร์ตเพื่อน
ตู้
ไอ้พี่ซุดดูทางเอด้วยนะพี่เพราะเมื่อกี้ผม
มันสปอร์ตผมอยู่ครับผมกำลังหาทางใหม่ครับ
แชทมีลูกฟิวแต่อากาศปะได้กี่มาปะ เจ็บไอ้นี่นะ แล้วก็คุณซุดพยายามโฟกัส คุณแคทด้วยคุณแคทต้องเปิดเป้า
พวกเราเอ้ยพวกมัน sorry sorry พี่กินผิดกินผิด
ด้านหน้าด้านหน้าคุณซุด
เก็บเรียบร้อยครับผม ภาพพื้นล่างเคลียร์แล้วครับผม
เอา
เรียบร้อยเอ้า
เอาเปล่ามันกด eject เทียบนึกว่าโดน
ตกใจ ตกใจ
มันกด eject
โอเค โอเคการ
ตายตามไม่ทัน
การ
นึกว่าคุณแคทยิงโดนแม่งเปิดไอ้เลยจุดพลุฉลองเลย ใครล็อกเรดาร์ใส่ผมวะ
ปืนแตก สองยกปืนแตก
ผมแล้วผมแล้วผมแล้ว
โอ้ยมันยิงพี่
ฮะ
ปั่นยกใช่ไหม
คนปืนที่ตายอ่ะ
ออกนอกสนามแล้วอย่ามันจะบินกลับ
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
สองยกปืนแตกไม่เป็นไร
บินกลับแล้ว
เรียบร้อย
เตรียมตัวครับ
มันเป็นควันสีเขียวอ่ะ
ไม่เห็นแล้ว
ตรงตรงไปเลยตรงไปเลย
แตกละ
แตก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 
สู้กับแฟนทอมอยู่ครับ
ตรงหน้าปลอดภัยอยู่นะทางนี้ปลอดภัยอยู่นะพี่
ยังดีที่แบบนี้พอเป็น
ไปเลยไปเลยไม่ต้องช่วยซ่อมพี่
โอเคจบ
ซ่อมตัวเองอยู่ แตกทั้งคันเลยเนี่ย
อยู่บนหัว
ปืนไม่แตก
เจอตัวเจอตัว
มาอยู่บีมาอยู่บีมาอยู่บี
เราไปด้วยกันดีกว่าซับติ๊กด้วยกัน
แฟนทอมตึกตกแล้วนะหนึ่งลำ
ดูป้อมผมเลย
ไม่ใช่อะไรเป็น
แก้ม
เป็นตาย
กลมนี่เป็นกระสอบทรายชั้นดีเลย
พี่ไม่ค่อยได้เล่นรถถัง เอ้ยเหมือนกันเลยแก้มกลม
เครื่องบินเลย
เสร็จแล้วโว้ย
ปั่นช่วยได้ปะเนี่ย
ต้องตาม
ไม่มีพลโหลดละเดี๋ยวแค่2คนแล้วนะครับ
มิสายเร็วไม่ทันว่ะ
สบายแล้ว
ขอเดี๋ยวซับหลังให้นะครับโหลดช้า
ในเรดาร์นี่มันอยู่ไกลกันมากเครื่องบินไม่เห็นใครสักคนในจอเรดาร์
มันเนี่ยผมไม่แน่ใจเมื่อกี้ถอย FG ไปแล้วลำหนึ่งหรือสองลำ
ได้ละได้ละ
ใส่แล้วมาช่วยผมหน่อยโดดๆเลย ให้กับมันอยู่
กำลังไปอยู่ไหนอ่ะ
เหลือง mark เหลือง mark เหลือง
ผมขึ้นสูงแล้วนะ
ไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วโอเค
ขึ้นสูงเก็บ
ควันเขียวเนาะ
ควันเขียวของมัน
บินไปทางบินไปทางกำลังดิ่งไป
ใคร
คุณซุด
ใคร mark อะไร
เล็งในบีเล็งในบี
นั่นผมนั่นผมนั่นผม
ได้ละล็อกละล็อกละ
สติ๊ปตรงนี้สติ๊ป
โอเคคุณ
เดี๋ยวอ้อม
ล็อกครับล็อกอยู่
นะครับ
เลยผมเล่นมันตรงนี้
สองตัว
ผมอ้อมซ้าย
ป่านเข้า battlefield เลย
มาออกมาลงมาทำไม
จบแล้วจบแล้ว
หมดแล้วเว้ย
ใส่เครื่องบินได้หนึ่งล
แคปก่อนเอาตังค์เอาแต้มอยากได้ thermo
ตานี้คุณแก้มกลมไปกระสอบทรายเฉยเลย
รถที่ไม่หนาแต่สึกโดนยิง3-4 นัดไม่ตาย
นึกว่ายำฉาเนี่ย
จากัวเล่นดีๆมันได้กับมิกเอ
ใครตายวะใครตายวะ ไปเลย
คุณบิ๊กคุณบิ๊ก
แล้ว
โอ้ my goodness
เพื่อน
เกือบแล้วเกือบแล้วกลับไปเติมของกัน
ไม่มีหรอก
ศัตรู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 เฮ้ยเฮ้ยศัตรูจริงจริงศัตรูยิงแก้มกลมมันมาทางซ้ายแล้ว
ได้แล้ว
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จบีเลยเจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกลำเหรอ
พี่ตรงหน้าเลยหน้าผม
มีลำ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 
มีลำอีกลำ
โอ้เหลือ missile หนึ่งลูกได้
มาอยู่ในมุมนั้นน่ะยิงไม่ได้
ตะขาบผมแตก
ก็หักไป
ลูกปืนไม่เข้าด้วย
เอางานแล้วนะ
หาเป้า
เฮ้ยด้านหน้าเอาไม่ใช่เหี้ยอู้ใจหายโดนเลยเหี้ย
รี่ผมเลย
เฮ้ยตรงนี้เหี้ยของจริงรอบนี้เอาไปหนึ่งนัด
เออลูกแก้มช่วยแก้มโอเค
สวย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คันนั้นมีคันนั้นไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้
ใช่ไหม
อยู่รถที่
ไม่ทันหักไม่ทันล็อกอยู่ยิง
เครื่องผมล่วงแล้วนะเฮียแม่งเอ้ยป่านเคลียร์ไปหมด
คุณมันมาช้า
แก้มกลมอีกไหม
ไปไหนวะ
ตรงนี้หน่อยพี่เมื่อกี้ผมเหมือนไม่ใช่คันนี้เลย
อ้าวเคลียร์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 
เคลียร์นะโอเคผมเข้าเอแล้วเอาแต้มไหมพี่เดี๋ยวผมจัดละ
เอาอะไรอะไรเดี๋ยวพี่ดูรอบๆเนี้ย
กำลังไปสมทบ
มันยังเหลืออีกสองอ่ะ
เขามีหนึ่ง ไล่อยู่
ตรงไหนวะ
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ขี้ว่ะไม่ร่วงไม่ร่วง
รอด
อะไรไอ้แพ้โยมัน
ระวังเอด้วยกันพี่
นี่พันบินส่งใช่ปะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่ในบีอยู่ในบีเป็น
ทราบกำลังไปกำลังไป
ผมไม่ได้สั่งอาที่ไอ้โก้
อะไรยังไม่ทันทำอะไรเลย
กูประคองเครื่องมาตั้งนานผมรู้ไหม
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไอ้ยา
ถ้าเข้าไปคนนี้แคปทันเลยนะบอกให้แต่
ก็โดนแอบอ้าง
อ้าวก็ปกติ
มีเครื่องบินหนึ่งลำกำลัง take off สองลำออกซ้ายลำหนึ่งอุ้ยเวนอันนี้ใคร
โดนเหรอ
อันนี้ใคร
เพื่อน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 
เอาเวนไป smoke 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 ไป smoke
ไอ้หาที่หลบด่วนๆเลย
หาที่หลบหาที่หลบเอาเวน
เรียบร้อย
กลับแล้วเหี้ยเอ้ย
โก้เอ้ยมือ
อะไรกูอุตส่าห์เจอแคนาลีกเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้
เครื่องบินไปหาฮอแล้วเครื่องบินไปหาฮอแล้วเครื่องบินไปหาฮอ
เครื่องบินเจอเครื่องบินละ
ไม่คือตอนแรกผมเห็นรถถังแถวๆนั้นไงฝ่ายมันอะ
ยิงไม่ได้มันบินต่ำอ่ะโก้ระวัง
ไม่ตายว่ะชี้ล่วงละล่วงละล่วงละล่วงหนึ่งลำล่วงหนึ่ง
เฮ้ยมีอีกลำอีกลำ
นั่นพอดีเลยพี่บิ๊กอะ
อีกลำอยู่ไหนหาไม่เจอ
เฮ้ยไอวี่ตายแล้วไม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมีอีกลำหนึ่งมีอีกลำหนึ่ง
ดูทางเดียว
ตรงซอยเยอะใช่ไหม
วิโก้มันหาแกวิโก้เราวิโก้หลบ
หลบดีหลบเพื่อ
แฟนทอมแฟนทอม
ไม่หลบอ่ะบอกให้หลบหลายรอบแล้ว
เอาลูกมาผมขอ backup หน่อย backup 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 ด่วนเลย
ตรงไหน
อยู่ด้านล่างผมช่วย
ตรงนี้ตรง marker
ไกลว่ะ
แบบนึงเฮียแพ้มัน
โก้ไม่ทำไมเมื่อกี้ไม่หลบวะบอกให้หลบ
เครื่องบินจัดการเองนะไปช่วยรถถังก่อน
หมดแล้วมีน่ะ
มีอีก
มีอีก
ใครล็อกเรดาร์วะ
ไม่ใช่
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นเลยอ๋อมันไปนู่นแล้วนี่หว่า
ส่งบินส่งปาดเครื่องบินบินส่ง
เชี่ยข้างๆมาตรงผมมีสองคันนะ
มิกอีกลำหนึ่ง
เดี๋ยวคิด
ระวังไฮสคูล
ได้ละได้ละ
เลยพี่อัน
มิกซันเราไปด้วยกัน
โอ้ยทิ้งพลาดขอโทษที
ทิพหายแล้ว
เป็นนี่เป็นรูปหมดเลย
อยู่ด้านหลังบ้านอีกคันนึงยังมองยาก
เออยู่ฐาน
ตรงนี้
รอไว้หน่อยรอไว้หน่อย
รอเออยู่เดี๋ยวบีบนให้
อย่างเอ้ย
โอเอ
เดี๋ยวแต่ผมทำอะไรไม่ได้นะ
เฮ้ยเจอแค่นี้พี่สัง
โอ้ยเอแม่ง
เอมันเป็นอะไรอ่ะ
จะผ่านได้ละได้ละได้ละ
ไหน
ปืนบนหัวต้องเป็นประโยชน์
สวย
สร้างชื่อให้ปืนมันซะ
เหลืออะไรอีกหนึ่งเนี่ย
เครื่องบินฮันมีระเบิดไหม
โจ save
โอเค
save เลย save ตัวไว้ save ตัวไว้
ไปป่านยิงสกิดไปหน่อยเรื่อยๆเลย
เออยิงได้อยู่เครื่องนี้อยู่
มันอยู่บนอีกฝั่งเนี่ยสองฝั่งมัน
เหมือนยิงอะไรมันพังนี่แหละแต่ไม่น่าจะเครื่องที่สโมกอะ
เรียบร้อยเคลียร์
ขอบ
โอ้ยเฮียโล่ง
ไม่เอาอยู่
โอ้ยเฮียโล่ง
ขอพิมพ์จีๆเลยไอ้เหี้ย
ตอนแรก
เอาเร็ว
ไอ้แนน